ตอนนี้ก็มาขอพูดกันถึงเรื่องผู้แทนต่อไป เป็นอันว่าในเมื่อนายสว่างสนิทพันธ์ เป็นกระดูกสันหลังหรือว่าเป็นตะหม้อค้ำให้แก่บรรดาประชาชน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็เป็นคนเคร่งครัดในหน้าที่ ผลที่สุดเมื่อถึงกำหนดที่ท่านสั่ง ราษฎรก็ไม่ยอมทำตาม ตอนนี้ทำยังไง เป็นอันว่าเรื่องมันก็จะต้องจับราษฎรกัน เพราะขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา แต่ว่าจะไปโทษท่านหลวงอัดท่านก็ไม่ถูก ท่านเป็นคนน่าเคารพมีระเบียบวินัยดีรัฐบาลสั่งแบบไหนทำแบบนั้น ถ้าสมัยนี้นะสมัยนายกเกรียงศักดิ์นี่ ถ้าหากว่ารัฐบาลสั่งแบบไหนทำแบบนั้นแล้วก็ราษฎรไม่มีอดไม่มีอยากหรอก อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เอาก็แต่ตอนดีนะ ที่นายกเกรียงศักดิ์ถ้าทำดีเราชมว่าดี ถ้าทำเลวเมื่อไรเราก็ควรจะชมอย่าสนับสนุน นี่เป็นอันว่านะ ภาวะแห้งแล้งเกิดขึ้นท่านก็สั่งเงินช่วยทันที 1,600 ล้านบาท น้ำท่วมขนของให้ทันทีน้ำแห้งไถนาทันที นี่เวลานั้นว่ารัฐบาลเขาต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่มานั่งพูดกัน ไปนั่งพ่นน้ำลายท่วมสภานะพ่อไม่ได้เห็นด้วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ก่อนจะเข้าไปถ้าน้ำลายท่วมสนามหลวงก็ดี น้ำลายท่วมพื้นที่ดีพูดเป่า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 ไม่รู้กาลไม่รู้สมัย อย่างที่วัดหลวงพ่อนี่แม่ รู้สึกหนักใจเวลาแกมาหาเสียงแกไม่ได้เกรงใจพระ คนพวกนี้ไม่ได้มีบัญญัติพ่อเคยคิดว่าถ้าพวกนี้ได้เป็นผู้แทนราษฎรบ้านก็พัง คนดีเนี่ยเขาต้องมีมัญญาตจะไปที่ไหนต้องขออนุญาตก่อนอย่างที่วัดหลวงพ่อนี่มีการเจริญพระกรรมฐานต้องการเสียสงัดทุกคืนทุกวัน แกก็มาร้องทั้งร้องเพลงร้องละครพูดกันเป่าเป่าเป่าเป็นไอเด็กเลี้ยงควาย คนอย่างนี้หรือว่าจะเป็นผู้แทนราษฎร แม้แต่ตัวเองทำดีทำชั่วยังไม่รู้แล้วจะรู้เรื่องบ้านเรื่องเมืองได้ยังไง มาคุยกันเรื่องนายสว่างสนิทพันธ์ผลที่สุดคดีนี้ขึ้นศาล เมื่อเขาจะไปจับคนทุกคนในสว่างก็เป็นนายประกันทั้งหมดขอประกันคนทุกคนที่เป็นเจ้าของแพ <coughs> แล้วก็ ขอให้ฟ้องศาลจะมาจับปรับกันเฉยๆนี่ไม่ได้กฎหมายมันมีเนี่ยเล่นกับทนายนี่ ทนายชั้นดีเขามีเหมือนกัน พอส่งขึ้นฟ้องศาลปรากฏว่าทางราชการแพ้หงายหลัง เพราะว่ารัฐนิยมไม่ใช่พระราชบัญญัติ รัฐนิยมไม่ใช่กฎหมายไม่มีอำนาจลงโทษนี่เห็นไหมนะลูกรัก นี่ผู้แทนที่ดีนี่เขาต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ต่อมาไม่ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคนในสมัยนั้นคนจังหวัดสุพรรณบุรีถือผู้แทนเป็นสำคัญอันนี้ถูกต้อง ถูก ต้องถือว่าผู้แทนเป็นสำคัญไม่อย่างนั้นเราจะตั้งผู้แทนไว้ทำไม เมื่อไปหาผู้แทนแต่ว่าผู้แทนก็ไม่ใช่ว่าใครไปหาแล้วก็โอเคที่ทุกอย่าง ชี้เหตุชี้ผลรู้ผิดรู้ถูกว่าไอ้ยังไง ทางรัฐบาลเขาสั่งไปถ้ามันถูกมันต้องทำเรื่องภาษีก่อนเรื่องระเบียบวินัยอันนี้เขาอธิบายให้ฟังว่ากฎหมายมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ฝืนเขาไม่ได้ต้องทำแต่อย่างการทำสวนครัวปลูกผัก จะเห็นว่านายสว่างแกคิดว่าค้านรัฐบาลทุกอย่าง ไม่ค้านนี่อันนี้แกสนับสนุนไปที่ไหนก็ตามไปเยี่ยมราษฎรถามมีพันธุ์ผักไหมครับ มีพันธุ์สัตว์ไหมถ้าไม่มีต้องการอะไรบอกผมผมจะหาราคาถูกๆมาให้ ถ้าพันธุ์ผักพอนี้ผมขอแจกให้เลยผมก็จน แต่ว่าแกอาศัยมีรายได้ทางกันในการว่าคดี แต่ความจริงถ้าจะหวังรวยกันจริงๆแล้วก็ไม่เป็นผู้แทนดีกว่า แกว่าคดีเรื่องเดียวมันก็เกิน400 บาท แต่ว่าทำนั้นทำเพื่อประชาชนนี่ ตัวอย่างที่เป็นผู้แทนต้องเอาเป็นแบบนี้ และต่อมาสมัยที่สองเมื่อสมัยนั้นพ้นไปก็ปรากฏว่า เวลาที่เขาจะเลือกนายสว่างไม่ไปแล้วคนนี้พิมพ์หนังสือยาวประมาณ1 ฟุต กว้างประมาณ16 นิ้วเขียนว่าข้าพเจ้านายสว่างสนิทพันธ์ ขอสมัครเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีหมายเลขเท่าไหร่ก็ว่าไป ให้ลูกน้องไปแปะเฉยๆไม่ออกหาเสียงเลยแต่ปรากฏว่าคะแนนท่วมท้น นี่เป็นอันว่าท่านลูกทุกคนของพ่อ ลูกทุกคนส่วนใหญ่ก็ได้ปริญญากันมาต่างประเทศบ้างในประเทศบ้าง และเป็นคนที่มีความรู้ถ้าเราจะเลือกผู้แทนก็ต้องเลือกผู้แทนแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราจะเป็นผู้แทนบ้างจำไว้ว่าไอ้ประเทศชาติไม่ใช่ของใครคนเดียว มันเป็นของคนทุกคนถ้าเราจะเป็นผู้แทนบ้างจงถือแบบฉบับนายสว่างสนิทพันธ์เป็นตัวอย่าง เพราะว่าชาติเราจะได้เจริญ ตอนนี้ไปก็มาคุยกันเรื่องพระเจ้าพรหมมหาราชต่อ นี่ก็รบกันเหมือนกัน ผู้แทนเขาก็รบพระเจ้าพรหมจะรบพ่อเลยมารบกันซะตอนนี้ก่อน เพราะทราบว่าก็หาเสียงเขาสาดขี้ก็หากันไม่ใส่โคลน ต่างคนต่างเวียงขี้หากันมึงชั่วอย่างนั้นมึงชั่วอย่างนี้คนนั้นชั่วคนนี้ชั่ว ผู้ที่สาดโคลนก็หากันนี่อย่าเลือกเข้าไปเลยนะ เพราะเรารู้จักหน้าเขาดีแล้วนี่เขาไม่ได้ทำอะไรดีหรอก คนที่มีความโลภความโกรธความหลงอยู่อย่างนี้อย่าเข้าไปอย่างที่คุณคงอภัยวงศ์ แกอบรมมีบุคคลคนหนึ่งที่เขาจะเข้าเป็นสมาเขาจะรับเลือกจะขอรับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ต้องการเข้าพรรคประชาธิปัตย์สมัยนั้นพรรคประชาธิปัตย์สมัยนั้นดี เวลานี้พ่อไม่รู้มันเกี่ยวตัวบุคคลชื่อพรรคไม่สำคัญสำคัญที่ตัวบุคคล พอเข้าไปหาแกแกนั่งอบรมอยู่2 ชั่วโมงไอ้เรื่องความโลภความโกรธความหลงให้ทิ้งไป ถือว่างานผู้แทนราษฎรไม่ใช่งานส่วนตัวเรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องส่วนตัว เวลาทำต้องทำเพื่อส่วนรวมโดยเฉพาะ คือหมายความจะไปเห็นกับพวกแกพ้องกับพี่กับน้องกับใครไม่ได้ทั้งหมดต้องทำเพื่อชาติทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม นี่เขาอบรมกันอย่างนี้แล้วการลงทุนมันก็ไม่มาก ถ้าลงทุนมากก็ต้องหวังหากำไรนี่ระวังระวังนะมันเป็นของง่ายๆมันเป็นของไม่ยาก ไอ้การหากำไรอะไรกันเนี่ย ก็เป็นอันว่าต่อจากนี้ไปก็ขอพูดเรื่องพระเจ้าพรหม เมื่อกำลังกองทัพขอมยกมา แต่ว่าพระเจ้าพรหมไปตั้งทัพรับไว้เรียบร้อยแล้วไปก่อนพร้อมรบแล้วก็พร้อมรับ คราวนี้ประกาศกับบรรดาประชาชนทั้งหมดว่าถ้าคนไทยเราจะพึงแพ้ ก็ควรจะตายทั้งชาติ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าผืนแผ่นดินแห่งโยนกนครทั้งหมด ตั้งแต่เชียงแสนมาถึงพะเยาเป็นของเราเดิม แล้วก็เวลานี้เราถูกจำกัดเขต มาอยู่แดนในแดนธุรกันดาร มีเนื้อที่นิดหน่อยประมาณแสนไร่เศษคนของเรามีเท่าไหร่ แล้วขอมดำไม่ใช่เจ้าของพื้นที่แต่กลับเข้ามาเป็นเจ้าของพื้นที่อิสรภาพของเราทั้งหมดนี้ไม่มี และนอกจากนั้นเราต้องส่งสวยเขาปีละ20 ชั่งเป็นน้ำหนักของทองคำปีละ20 ชั่งแต่เงินเป็น20 ชั่งแต่ขายเป็นเงินเท่าไหร่เราจะเลี้ยงกันได้มีความสุข และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนของเราเกิดขึ้นมาทุกวัน เมื่อคนเกิดขึ้นมาทุกวันแบบนี้แต่ว่าต่างคนต่างก็ เนื้อที่มันก็แคบลงทุกทีทุกทีเนื้อที่เท่าเดิมแต่คนมากขึ้น การหากินก็ลำบากเราต้องไปหากินในแดนไกล ฉะนั้นการรบคราวนี้เป็นการรบเพื่อหวังประโยชน์สองประการ คือหนึ่งเป็นการรบเพื่อหวังอิสรภาพ ไทยต้องเป็นไทย ประการที่สองเป็นการรบเพื่อขับขอมให้ขอบออกไปหมดจากเขตของประเทศไทย แต่ว่าถ้าการรบคนนี้ถ้าเพลียงพล้ำลงไปเราจะต้องแพ้เขา ไทยทั้งชาติจงอย่ามีชีวิตอยู่เลย อีกประการหนึ่งถ้าเราจะตาย ก็ควรจะตายจากอาวุธของข้าศึก ไม่ใช่ตายด้วยการฆ่าตัวตาย เพราะการฆ่าตัวตายหนีภัยจากข้าศึกมันเป็นความขลาดของบุคคลที่ไม่ใช่คนไทย เราจะต้องต่อสู้กับข้าศึกเราจะต้องตายกันเป็นคนสุดท้าย ถ้าหากว่าเราขืนมีชีวิตอยู่ขอมก็จะไม่ปราณีเรา เพราะอันดับแรกเขามายึดประเทศของเราได้ เขายึดประเทศไม่ใช่เป็นเมืองขึ้นอย่างเดียวเขายึดพื้นที่เสียด้วย การกักบริเวณพวกเรานี่เป็นการทรมานของพวกเขาที่ต้องการให้พวกเราหนีไปจากที่นี่ไปที่อื่น หรือไม่เช่นนั้นก็ค่อยๆตาย เขายื่นโยนความตายให้แก่เราวันละน้อยละน้อยนี่คนทุกคน เคยมีบ้านสวยสดงดงามอยู่ในโยนกนคร เคยมีอิสรภาพมีความเป็นอยู่เป็นสุข จะกินก็เป็นสุขจะนอนก็เป็นสุขมีพื้นเพที่มีความสบาย แต่ว่าหลังจากที่พวกขอมมายึดพื้นที่ได้ไล่เรามาอยู่ยังสีทอง และอยู่ในขอบเขตจำกัดมีความรู้สึกยังไงบ้าง ขอบรรดาพ่อแม่และพี่น้องทั้งหลายนึกถึงความหลัง ว่าเดิมที่เดียวเรามีที่อยู่ขนาดไหนมีบ้านโตหรือว่าบ้านเล็ก การอิสรภาพในการทำมาหากินเราเป็นไปด้วยความสะดวกหรือลำบาก พระราชาของเราเคยกดขี่ข่มเหงบรรดาประชาชนชาวไทยเหมือนขอมข่มเหงหรือไม่ ลูกเขาเมียใครที่มีเจ้าของอยู่ ขอมต้องการอะไรเราต้องยื่นโยนให้เขา แต่ว่าสมัยที่ไทยเราปกครองกันเองเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คนทุกคนมีความรู้สึกนึกถึงความหลัง ว่าเดิมทีเดียวเราเคยมีนาอยู่100 ไร่เรามีนา200 ไร่เราจะไปไหนก็ได้เราจะกินเราจะนอนเมื่อไรก็ได้ ไม่มีใครบังคับบัญชาใครอยากค้าก็ค้าใครอยากขายก็ขายทำไร่ทำนาทำได้ทุกอย่าง นี่อิสรภาพบริเวณก็กว้างขวางแต่เวลานี้เรามาอยู่แคว้นจำกัด คนยัดเยียดกัน เราเคยมีบ้านหนึ่งหลัง แต่คนอยู่10 คนก็ไม่คับแคบ บ้านยังเหลือ แต่เวลานี้ต้องมาปลูกกระต๊อบอยู่โคนต้นไม้ ต้องขุดหูเผือกหูมันกินกันข้าวที่ทำขึ้นมาแต่ละปีก็ไม่พอจะกิน ในเมื่อมันไม่พอจะกินทำไงก็ต้องใช้พืชผักทำพืชพันธุ์ธัญญาหารที่การที่หาได้จากป่าเอามากินกัน บางที ข้าวปลานาเกลือไม่มี 4-5 วันไม่ได้กินข้าว กินแต่ผลหมากรากไม้ไปตามแกนมีชีวิตอยู่วันวันหนึ่งร่างกายก็ทรุดโทรม แต่ความอุดมสมบูรณ์เพื่อจะเกิดขึ้นมาได้เพราะพรหมกุมารเกิดขึ้นมาในตอนนี้ นี่คนโบราณเขาถือโชคถือลาง จะว่าเขาถือผิดก็ไม่ได้เขาถือได้เหตุได้ผล ว่านับตั้งแต่พรหมกุมารเกิดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีความสุขลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ดี มีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นแต่ว่านี่มันเป็นพื้นที่แคบ ถ้าเรากลับยึดเอาโยนกนครกลับมาให้ได้หมด มีแคว้นตั้งแต่เชียงแสนถึงพะเยามันมากกว่าที่อยู่ในปัจจุบันนี่หลายร้อยทำหลายเท่าหลายสิบเท่า ถ้าเป็นอย่างนี้ชีวิตความสุขเดิมมันก็จะกลับเข้ามา แล้วก็จะมีความสุขไปยิ่งไปกว่านี้ คนทุกคนเห็นผล เมื่อคนทุกคนเห็นผลแล้วก็ท่านพระเจ้าพรหมมหาราชหรือว่าพรหมกุมารก็ประกาศต่อไป ว่าการรบคราวนี้จงนึกถึงว่าการรบคราวก่อน ในเมื่อเราแพ้สงครามเขาเขาผู้รุกรานเราไม่ใช่ผู้รุกราน แพ้เขาเขาทำทุกอย่างตามอำนาจถ้าเวลาคราวหลังนี้ถ้าเราแพ้นั่นหมายถึงว่า คนทุกคนที่เป็นคนไทยจะต้องถูกตายแบบทรมานที่สุด เพราะว่าเขาโกรธเราในฐานะที่เราแข็งเมือง ฉะนั้นขอคนทุกคนจงรบเพื่อชัยชนะแต่ว่าอย่ามีความประมาท ข้อสำคัญที่สุดก็คือระเบียบวินัยฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งยังไงปฏิบัติตามนั้นให้เคร่งครัดเราจะชนะข้าศึกครั้งนี้คำว่าแพ้จะไม่มีสำหรับคนไทย พอจบเสียงปรากฏเสียงโห่ร้องสมัยนั้นยังไม่มีชัยโย กึกก้องขึ้นมาทั้งแผ่นดิน สะเทือนไปหมดปรากฏว่าเมื่อ เด็กชายพรหมกุมาร แม่ทัพใหญ่แต่ว่าตัวเล็กอายุ19 ปี พอประกาศจบเสียงคนโห่ร้องกึกก้องกันมาก็ปรากฏมีฝนตกลงมาเป็นฝอยๆแสงแดดจ้ากลางวันเวลาเที่ยง แต่ฝนเป็นละอองตกมาจากในอากาศเป็นการประกาศเป็นการ ชี้เห็นว่าบรรดาเทวดาหรือพรหมทั้งหลายให้พรกับบรรดาประชาชนทั้งหลาย เมื่อความมหัศจรรย์เกิดขึ้นแบบนั้นกำลังใจของคนไทยทั้งหมดที่เป็นนักรบทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ก็มีความฮึกเหิมว่าเทวดาช่วยเรา กองทัพช้างกองทัพม้าปีกซ้ายปีกขวาทัพหน้าทัพหลังทัพหลวงพร้อมเสร็จ ไปตั้งทัพคอยข้าศึกอยู่5-6 วันกว่าเขาจะมา นี่มันเป็นการได้เปรียบ เพราะว่าระยะมันไม่ไกลกันพอรู้ข่าวว่าเขาเตรียมระดมพล เราเคลื่อนทัพก็ไม่ทันกันแล้ว นี่การรบมันต้องชิงไหวชิงพริบกันแบบนี้ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาตีประจันหน้ากัน ยุทธวิธีมันแบบมีสองแบบคือยุทธวิธีและกลยุทธ์ ไอ้ยุทธวิธีนี่หมายความรบตามแบบฉบับกลยุทธ์นั่นหมายถึงว่าการใช้ปัญญา ต้องใช้กลลวงข้าศึกว่าเราทำยังไงเราจะชนะข้าศึกได้โดยง่าย การรบไม่ได้หมายความการทุ่มเทกำลังว่าตายเป็นตาย มีเท่าไรตายให้หมดอย่างนั้นไม่ต้องไปรบหรอก ถ้ามีความประสงค์อย่างนั้นไม่ต้องไปรบกันนอนเชือดคอตายซะที่บ้านก็หมดเรื่องหมดราว การรบจะต้องคิดว่าเราหนึ่งชีวิต ถ้าชีวิตของเราจะต้องปิดต้องเสียไปอย่างน้อยที่สุดจะต้องแลกกันหนึ่งต่อหนึ่ง ในการรบ ก็จะต้องมีจิตคิดว่าคำว่าท้อถอยในการเจ็บ การเสียดายชีวิตจะไม่มีในเราเราจะสละชีพเพื่อชาติ ไม่ใช่สละชาติเพื่อชีพ นี่ เป็นยุทธวิธีเป็นกำลังที่มีความสำคัญเพราะอะไร เพราะว่าถ้าตัดสินใจแบบนี้แล้วก็กำลังใจมันดี กำลังใจมันเยือกเย็นการรบการทำสงครามถ้าใจสั่นใช้ไม่ได้เสียท่าข้าศึก เวลาจะเคลื่อนกำลังออกไปโจมตีกับข้าศึกก็ต้องคิดว่าคราวนี้จะได้กลับหรือไม่ได้กลับไม่สำคัญ มันอาจจะต้องตายหรือว่าอาจจะอยู่ก็ได้แต่ถ้าเราจะตายเราจะตายหนึ่งอย่างน้อยที่สุดข้าศึกจะต้องตายหนึ่ง นี่รบกันแบบไทยแท้ๆเป็นอันว่าเมื่อตั้งรับเสร็จตั้งกลยุทธ์กลลวงไว้เสร็จ ทัพขอมก็เคลื่อนมา แต่ว่าทัพขอมที่เคลื่อนมานี่เขามามาก ถ้าจะเทียบกำลังกันก็1 ใน 4นั่นแหละของเรา1ของเขา4หรือว่าของเรา1ของเขา10ว่ากำลังพลเฉพาะพลรบของเขาจริงๆมันก็มากกว่ากำลังคนทั้งหมดของเราอยู่แล้ว ของเราหนึ่งจะต้องตัดคนแก่อายุเกิน60ออกไป คนแก่ตั้งแต่60เข้ามานี่เป็นทหารหมด แต่คนแก่ที่เกิน60ออกไปแล้วนี่ก็ยังเป็นทหารอยู่ที่แข็งแรงก็แต่ว่าเป็นกองหนุน และรายการที่สองตัดอายุเด็กที่อายุต่ำกว่า16ออกไป เอาไว้เป็นกำลังหนุน และเป็นกองเสบียงส่งอาหาร สำหรับคนแก่ที่เกิน60ที่มีความชำนาญในธนูหน้าไม้เอาไว้เป็นกองโจร คอยรุกรานข้าศึกวันบั่นทอนกำลังข้าศึก พระเจ้าพรหมมหาราชและเด็กชายพรหมมหาราช นั่งคอช้างแต่งงาน อยู่หน้ากองทัพ แม่ทัพไม่ได้อยู่หลังทัพ อยู่หน้าทัพ กั้นเศวตฉัตร7 ชั้น นี่เป็นการข่มขวัญกัน มีคนกั้นเศวตฉัตรถึงแม่ทำแล้วสวยแจ๋วทำเป็นฉัตรแก้ว สำหรับท่านพ่อเป็นฉัตรแก้วดำสีทองขลิบทองระยับ เป็นจอมทัพ แต่ว่าคำสั่งของแม่ทัพก็สั่งให้จอมทัพอยู่เฉยๆไม่ต้องรบ แต่แต่งตัวสง่าแม่ทัพในกรแต่งตัวลดหลั่นไปตามลำดับ ช้างทุกเชือกม้าทุกตัวประดับเสื้อแพรวๆใช้อ่านทองคำกูบทองคำมาทำได้สวย ไม่รู้ว่าจะไปรบหรือไปขายกันแน่ ลูกรักของพ่อทุกคน ฟังพ่อพูดให้ฟังแล้วก็ลูกฟังไปด้วย ใช้อนาคตังสญาณนะลูกนะ นึกดูถึงภาพในเวลานั้นวันแนวรบเราตั้งยาวเหยียบขนาดไหน แล้วก็หน่วยกองโจรที่ซุ่มอยู่ตามที่ต่างๆเลี้ยงวัวบ้างเลี้ยงควายว่าเป็นคนแก่เล้าเย่ที่ข้าศึกคิดว่าไม่มีกำลัง อยู่ที่ไหนกันบ้างเขาเตรียมการแบบไหนกันบ้างนึกไว้ นึกในใจนะ เอาใจเข้าไปจับภาพให้มันชัด ถ้าไม่สามารถจะจับได้ก็ใช้ถามพระพุทธเจ้าก็ได้ใช้ถามท่านปู่ก็ได้ขอดูภาพ เพราะว่าท่านปู่ของลูกเวลานี้ไม่ใช่ท่านปู่พังคราช ที่ถามท่านปู่พังคราชก็ได้ท่านปู่พระอินทร์ก็ได้สองปู่ เมื่อขอดูภาพเวลานั้นขอให้ภาพปรากฏกับใจข้าพระเจ้าของลูกหลานทั้งหลายให้ชัดเจนแจ่มใส เห็นว่าเวลานั้นการแต่งกายเป็นชายทั้งหมด แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆเป็นผู้หญิงตั้งเยอะ จับดาบสองมือมีหอกซัดมีขอมีง้าวมีว่ากันเพลิน กองทัพของเขามากันแบบรื่นเริงเขาก็โห่ร้องไอ้โห่แบบขอมมันคงเสียงไม่เหมือนไทย เขาก็คิดว่าคราวนี้ไทยต้องย่ำแยกเขาตั้งใจมาเลยว่าคราวนี้ขึ้นชื่อว่าไทยทุกคน จะต้องไม่มีชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินไทย และขืนไม่มีชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินไทยมันก็ขบฏแบบนี้อยู่ตลอดเวลา เห็นไหม เขาถือว่าเรากบฏแต่ว่าเขาเป็นโจรมาปล้นทรัพย์สินของเราเขาไม่ได้คิด นี่เป็นนั้นมีเป็นกำลังจิตของคนจะมีใจอันธพาล จะว่ากันจริงๆมันก็เป็นไอ้โจรร้ายนั่นเอง พอกองทัพขอมเข้ามาใกล้ ยับยั้งตั้งท่าจะตั้งค่าย ไม่มีความหมาย เข้ามาขณะที่ก็เดินขบวนกับทัพมันยังไม่ตั้งท่ามันเดินขบวนมาแต่มันก็พร้อมรบ แต่พอได้สัญญาณล้ำเขตกรโจรเข้ามา พรหมกุมารก็ให้สัญญาณยิงธนูไฟ หน่วยกองโจรเลี้ยงควายขุดผุดผุดเผือกขุดมันทั้งหลายต่างก็ยิงธนูไฟบ้างยิงธนูสังหารมาสองข้างทาง กองทัพทั้งหมดก็บุกตะลุยคือพรหมกุมารก็ขับสายช้างพลายพลายประกายแก้ว ช้างพลายประกายแก้วสีขาวผ่องแต่เนื้อเป็นประกาย บรรดาสัตว์พาหนะทั้งหลายเห็นช้างพลายประกายแก้วเข้าของข้าศึกกลัวช้างพลายประกายแก้ววิ่งไม่ได้คิดชีวิต ไอ้คนมันอยู่เป็นคอช้างคอม้านี่ คอช้างหลังม้า เมื่อช้างม้าวิ่งหนีคนมันจะอยู่สู้ได้ยังไงแม้แต่คนก็เช่นเดียวกันกำลังใจเสียหมด เป็นอนุว่าฝ่ายกองทัพของไทยไล่ฆ่าฟาดฟันข้าศึกไม่ได้ปราณี แต่ส่วนใหญ่คนทั้งหลายเหล่านี้ที่ตาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นกองทัพราบ ที่ตายเพราะเหยียบกันตายบ้างถูกช้างถูกม้าเหยียบตายเสียก็เยอะ ที่ไปไม่ไหวจริงๆก็ถูก คนไทยที่เป็นท่านสตรีและบุรุษ แต่เวลานั้นแต่งตัวเป็นผู้ชายหมดฟาดฟันตายเสียนับไม่ถ้วน ความจริงถ้าจะนับก็นับถ้วนแต่ไม่มีเวลานับ เป็นว่าข้าศึกวิ่งหนีไม่ยับยั้งเข้าเมือง ช้างพรายเขาปิดประตูเมืองช้างพรายประกายแก้วใช้งาแทงประตูทีเดียวพัง ตอนนี้ก็บุกเข้าไปฟาดฟันกันข้าศึกเก็บของไม่ทันไล่ตีเขาออกหลังเมือง ตอนนี้ปรากฏว่าพรหมกุมาร เมื่ออายุ16 ปีพ่อแต่งงาน ที่ตอนนี้ภรรยาเข้าไปด้วย ปรากฏว่าเสียท่าข้าศึกตอนที่เข้าประตูเมือง ข้าศึกแอบอยู่ข้างประตูเมือง ใช้หอกแทงเข้ามาถูกภรรยาตาย อีตอนนี้ใครเป็นใครตายเสียดายกันไม่ได้แล้วมีเมื่อเห็นเมียตายก็ยังโมโหร้ายใหญ่ ขับไสช้างพรายไปไกลแก้วขับฟังพังพินาศสันตโร บรรดาพวกของทั้งหลายที่ตั้งใจจะเข้าเมืองและปิดประตูเมืองเพื่อเป็นการยับยั้งตั้งตัวไม่ติด ของสักนิดหนึ่งก็เก็บไปไม่ได้เพราะขืนเก็บก็ถูกฆ่าฟันตายทำยังไงล่ะ เป็นอันว่าของทั้งหลายก็ออกจากเมืองถูกขับสายไล่ส่ง กองทัพของพระมหาราชติดตามข้าศึกไม่ได้ละลด ตีทั้งวันตีทั้งคืนไม่ยับยั้งถ้าจะถามว่ากินข้าวที่ไหน ก็ว่าคนนักรบทุกคนมีข้าวตากที่คั่วแล้วและข้าวตากที่ยังไม่คั่วติดตัวใส่ย่ามไปทุกคน มีกระติกน้ำไอ้ข้าวตากเขาก็คั่วผสมกับเกลือเค็มๆมันหวาน กินบัดทังเข้าไปก็คำสั่งที่ได้รับนั่นก็คือว่าขอมอยู่ที่ไหนฆ่าให้หมด แม้แต่เด็กที่ออกในวันนั้นก็จะเหลือเป็นเชื้อขอม นั่นตีกันแค่3 วัน 3 วัน 3 คืนกดของมายับยั้งขอมมันไม่ได้กินข้าวเนี่ยไปโทษ มันก็เพลียไปไหนไม่ไหวก็เอาช้าช้าตาย วิ่งไปก็ไม่ได้แต่วิ่งหนีอย่างเดียว วันเพียงแค่3 วันถ้าเราจะเดินเวลานี้ก็นาน แค่3 วันกองทัพช้างกองทัพม้าก็มาถึงทุ่งยางทัพ ทุ่งยางทับที่เขาเขียนว่า บ้านยางทับน่ะ3 วัน 3 คืนมายั้งกันอยู่ตรงนั้นพลราบเดินไม่ทัน เมื่อพลราบเดินไม่ทันก็มาแสดงว่าพลราบของข้าศึกน่ะตายมากกว่าอยู่ และยิ่งสั่งให้ยางทัพเป็นการพักกำลัง แล้วก็เคลื่อนไปที่บ้านชุมพลไปรวมกำลังพักกันอยู่3 วันอรบรรดาลูกรักทั้งหลาย มองดูเวลาสำหรับเทปหน้านี้ก็หมดแล้วเลยเป็น1 นาที สำหรับการรบกันนี้ยังไม่หยุดรบแต่ว่าขอหยุดพักก่อนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเทปมันจะหมด ขอบรรดาลูกรักทุกคนฟังหน้าเทปหน้าข้างหน้าต่อไปสำหรับหน้านี้ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้